7. ย่นระยะทาง การเดินทางเหนือมิติ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าแสดงถึงอภินิหารอันเหลือเชื่อของหลวงปู่ศุข คือความสามารถในการย่นระยะทาง หรือการเดินทางที่รวดเร็วเหนือจินตนาการ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีพระรูปหนึ่งจากต่างจังหวัด ต้องการมาขอความรู้ และกราบหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่ระยะทางนั้นห่างไกล และต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน เมื่อพระรูปนั้นเดินทางมาถึงวัด ก็ได้พบกับหลวงปู่ศุข ได้เล่าถึงความยากลำบากในการเดินทางมาให้ท่านฟัง หลวงปู่ได้แต่ยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวว่า ถ้าเดินทางมาแล้วลำบากอย่างนี้ คราวหน้าอาตมาจะช่วยให้มาถึงได้เร็วขึ้น ต่อมาพระรูปนั้นมีธุระต้องกลับไปยังวัดของท่านที่อยู่ห่างไกลออกไปอีกครั้ง หลวงปู่ศุขได้มอบจีวรเก่าๆผืนหนึ่งให้ไป และบอกว่า จงจับชายผ้าผืนนี้ไว้ให้มั่น แล้วหลับตาลง พระรูปนั้นปฏิบัติตาม เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตนเองได้มาปรากฏอยู่หน้าประตูวัดของตนเองแล้ว ทั้งๆที่เมื่อครู่ยังอยู่หน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า อภินิหารการย่นระยะทางนี้เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ แสดงให้เห็นถึงพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงปู่ศุข ที่สามารถควบคุมมิติเวลาและสถานที่ได้ดั่งใจนึก นับเป็นความลี้ลับที่ยังคงสร้างความประหลาดใจและศรัทธาแก่ผู้ที่ได้ยินเรื่องราวนี้